เข้ามันถึงข้างในธรรมสิอย่าไปมองแค่เปลือก เข้ามันถึงแก่นของธรรมะอย่าไปติดอยู่แค่เปลือกแค่กระพี้นั้น มองลึกลงไปในจิตในใจนู่น ในอารมณ์ในความรู้สึกนู่น แล้วไปดูว่าไอ้ความรู้สึกนี้มันถูกกักเก็บไว้ที่ไหน อะไรเป็นภาชนะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ อารมณ์นั่นน่ะ ผลมันคืออารมณ์ทั้งหมดเลยอารมณ์นี้จะเกิดขึ้นเองไม่ได้มันมีเหตุในการเกิด นะเข้าใจไหม อะไรล่ะคือต้นเหตุของการเกิดอารมณ์ ฮะ อารมณ์นี้เป็นผลแล้วเป็นผลของการเกิดแล้ว สุขจะเกิดขึ้นเองไม่ได้หรอกทุกข์จะเกิดขึ้นเองไม่ได้มันมีต้นสายปลายเหตุของมันทั้งนั้น ฮะ ไฟมันจะติดขึ้นมาเองไม่ได้มันจะเกิดขึ้นมาเองไม่ได้หากไม่มีเชื้อไฟ นะพระพุทธองค์ท่านถึงพูดถึงสภาวะนิพพานไว้ เปรียบเหมือนไฟนั่นแหละ เธอเห็นไฟนั้นไหม ท่านว่านะ เห็น นะ ไฟนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และไฟนั้นดับแล้วไปอยู่ที่ไหน ไฟที่มันดับนี่มันไปอยู่ที่ไหนเธอตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ นะนั่นแหละนิพพาน ไม่ใช่ว่านิพพานแล้วไปอยู่นั่นไปอยู่นี่ เข้าเมืองสวรรค์ชั้นนิพพาน อย่างนั้นอย่างนี้ เป็นเมืองเมืองหนึ่งนิพพานเป็นเมืองเมืองหนึ่งอย่างนั้นเหรอ มันออกจาก คำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลย เพราะเหตุนี้มี นะผลนี้จึงมี นะ สิ้นเหตุก็สิ้นผล เมื่อไม่หยิบจะวางอะไร นะเมื่อไม่แบก จะปล่อยอะไรเมื่อไม่หยิบจะวางอะไรเมื่อไม่สร้างเหตุผลจะมีอะไร นี่ต่างหากสิ่งที่เราควรเรียนรู้ ควรศึกษา เนาะ